หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกสามนาที เอารีบเลยนะคะฝนตกแล้ว อ่าบรรยายอีกหนึ่งหัวข้อจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีแล้วเราก็จะได้กลับบ้านเลยโอเคไหมคะก่อนฝนตกนะเอาเร็วๆหน่อยลูก เดี๋ยวฝนก็จะตกหนักมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีปัญหาเรื่องการกลับบ้านนะคะ ขอเวลาสามนาทีในการรับประทานเอารีบดื่มนะคะ รีบดื่มแล้วก็เอาขยะไปทิ้งให้เรียบร้อยแล้วก็มาเข้าแถวเหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่อันนี้เสียงดีใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ อ่าเหลือเวลาสองนาที สองนาที สองนาที โรงเรียนบ้านดงมันเป็นโรงเรียนที่ ดีมีคุณภาพในเรื่องของเวลานะคะเด็กดีต้องมีคุณภาพรักษาเวลาถือเป็นเด็กดีนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเหลือเวลาหนึ่งนาที หนึ่งนาที อ่าดนตรีนี้จบทุกคนจะต้องมาอยู่ที่แถวของตัวเองเลยนะคะ พระอาจารย์เปิดดนตรีเมื่อตะกี้หน่อย สิบเก้า สิบหก สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่งครึ่ง ศูนย์ อ้าวจัดแถว จัดแถวชั่วโมงสุดท้ายจัดแถว ดูแถวของตัวเองซิตรงไหมเอ่ย หัวแถว ปรบมือห้าครั้ง ไม่ดังเลยปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ตบหัวห้าครั้ง ตบหัวห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตั้งตัวตรง มือขวาทับมือ ขาขวาทับขา เราขอเวลาสิบห้านาทีก่อนเลิกกลับบ้านอยากกลับบ้านหรือยังคะ ก่อนที่ฝนจะตกนี้เอาตั้งตัวตรงหายใจเข้าลึกๆอ่ากำไมเธอลีงนะ อ่ากำไมเธอลีงนะ ห้ามทำเล่นเด็ดขาดนะคะหายใจเข้าลึกๆตั้งตัวตรงมือขวาทับมือซ้ายหลับตาเบาๆหนึ่งนาทีให้ได้ยินเสียงเฉพาะพัดลมอย่างเดียว สาม สอง หนึ่ง กลางๆนะ เสียงกลางๆยังดังนะคะ เล่นทั้งวันก็มี ไม่สนใจเพื่อนเลย ไม่สนใจพระอาจารย์เลยก็มี ลุกลุกตามเขานั่งนั่งตามเขา ชั่วโมงนี้เอาจริงนะคะ ชั่วโมงนี้ว่าด้วยเรื่องของความกตัญญู คือคุณธรรมจริยธรรมของเด็กดี ความกตัญญูเป็นความรักแท้ รักที่พ่อแม่มีให้กับลูก แล้วลูกจะมีให้กับพ่อแม่หรือไม่อย่างไร พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย ลูกสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงหน้าพ่อแม่สิ ถ้าเราเป็นคนมีความกตัญญู ถ้าใครทำเล่น คนนั้นถือว่าเป็นลูกอกตัญญูนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังจะแผ่กระแสจิตถึงพ่อแม่ของเรา ที่ออกไปทำงานหาเงิน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ด้วยความยากลำบาก แต่ก็ต้องอดทน เพื่อที่จะได้มีทรัพย์ มีข้าวของเครื่องใช้ เพื่อลูกของตนเอง ดังนั้นในฐานะเราเป็นลูก เราจะรักพ่อมากเพียงใด เราจะเคารพยำเกรงบุพการีของเราเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของเรา เพราะพ่อแม่ไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลย ดั่งคำกลอนที่ว่า พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้ามีอยู่นาน จะพบจะพ้องจะพานเพียงเสี้ยววันของคืนวัน ใจจริงมิอยากจาก เพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมีทนนานยอมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรไว้คิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อน พอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึง ให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้โยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด ขอให้คิดทุกทุกยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง มีหรือหวังอยู่ทนได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้ วังเวง วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้ วังเวง ความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ในพุทธสุภาษิตบทหนึ่งที่กล่าวว่า นิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา เป็นพุทธดำรัสขององค์พระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ดังนั้นถ้าใครไม่มีความกตัญญูกตเวทีนี้จะหาเป็นคนดี ก็หามิได้ เพราะความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของมนุษย์ เพราะมนุษย์นี้ถือว่าประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน รู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้การตอบแทน เมื่อรู้บุญรู้คุณรู้โทษ แต่ไม่ตอบแทน จัดเรียกว่าเป็นมนุษย์อันประเสริฐมิได้ ดังนั้นคุณธรรมขั้นพื้นฐาน อยู่ที่ความกตัญญูกตเวที จุดเล็กๆของพ่อแม่ที่หวังจากลูกนั่นก็คือ ความเอาใจใส่ การไม่ลบหลู่ดูคุณ หรือการไม่ดูถูกดูแคลน ตลอดจนถึง การให้ความเคารพที่ลูกจะพึงมีต่อบุพการี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ของเรา มีความต้องการ และให้ความสำคัญเมื่อเราเติบโต บุพการีได้ให้อะไรเราบ้าง จุดเล็กๆสู่ความยิ่งใหญ่ อุปติคุณท่านให้ร่างกายและชีวิตแก่เรา อุปถัมภคุณให้การเลี้ยงดูเรา อารักขคุณให้การปกปักรักษาเฝ้าทนุถนอมจนเติบใหญ่ สารคุณให้บุญคุณการสั่งสอนและความรู้ ตลอดจนถึงปิยคุณ ให้บุญคุณคือความรักที่ไม่ได้แอบแฝง นี่จึงชื่อว่าบุคคลที่หาได้ยากในโลก มีอยู่สองอย่างด้วยกัน ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้นั้นคือ หนึ่ง บุพการี ผู้ทำบุญคุณแก่เราก่อนนั้น สอง กตัญญูกตเวที ผู้อุปการะเราและให้การตอบแทน ในฐานะที่เราเป็นลูก สิ่งที่เราจะต้องแสดงความเป็นตัวอย่าง มีอยู่ห้าประการ หนึ่ง เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน สอง ดูแลท่านยามเจ็บป่วยไข้ สาม รักษาความสามัคคีในหมู่พี่น้อง สี่ ไม่ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจ และห้า แสดงความกตัญญูตอบแทนท่านเมื่อล่วงลับไปแล้ว ดังนั้นความกตัญญูจึงถือว่าเป็นความรักที่ไม่ควรเลือนหายในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือโลกยุคใหม่ ไม่ว่าแต่ความกตัญญูจะเกิดก่อนหรือเกิดหลัง แต่ความต้องการของผู้ที่กตัญญูหรือต้องการความกตัญญูนั้นไม่เคยเสื่อมน้อยถอยลงไป ดังนั้นความกตัญญูจึงไม่เคยทำร้ายใคร บุญใหญ่ที่เกิดจากการดูแลพ่อแม่ของเรามีอยู่สิบสองอย่างอะไรบ้าง หลับตาเบาๆ นึกวาดตัวหนังสือขึ้นมาในใจ และระลึกถึงหน้าบุพการีของเราสิ ว่าถ้าเราดูแลท่านจะเกิดบุญอะไรกับเรา ซึ่งเป็นพุทธดำรัสตรงจากพระพุทธเจ้า หนึ่ง เราจะเป็นคนอดทน สอง เราจะคนมีสติปัญญารอบคอบ สาม เราจะเป็นผู้มีเหตุผล สี่ เราจะพ้นจากทุกภัย ห้า เราจะเป็นผู้ได้ลาภมาโดยง่าย หก ทำให้แคล้วคลาดยามคับขัน เจ็ดทำให้เทวดาพูดผีปีศาจรักษาดูแลเรา แปดทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ เก้าทำให้ชีวิตเรามีความเจริญก้าวหน้า สิบเรามีลูกจะได้ลูกที่ดี และเมื่อเรามีครอบครัวเราจะมีแต่ความสุขตลอดจนถึงข้อสิบสองเราจะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่อนุชนรุ่นหลัง ดังนั้นนักเรียนโรงเรียนบ้านดงมัน วิธีแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอย่างถูกต้องมีอยู่สี่ข้อด้วยกัน นึกตามข้อที่หนึ่งต้องเลี้ยงดูพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณ สองต้องรักษาความสามัคคีในหมู่พี่น้อง สามต้องทำให้ท่านภาคภูมิใจ และสี่ต้องไม่ทำให้ท่านลำบากใจ นี่คือความกตัญญูที่คุณครู yasothara จะมอบให้เราในท้ายของชั่วโมง ขอให้นักเรียนทุกท่านลืมตาเบาๆ ประนมมือไว้ระหว่างอก พูดดังๆในฐานะหนึ่งร้อยกว่าชีวิตข้าพเจ้า ขอแผ่บุญบารมี ตั้งแต่เช้า จรดเย็นนี้ ขอแผ่บุญกุศล ไปถึงปิยชน คนผู้เป็นใหญ่ มีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้ปกครองประเทศ ทหารตำรวจ ข้าราชการครูทุกคน ตลอดจนถึงพระสงฆ์องค์เจ้า และคุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้อง คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย เจ้ากรรมนายเวร สัตว์โลกทั้งหลาย ถ้าท่านมีทุกข์ ขอพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอสุขจงเพิ่มพูน สาธุ อ่าที่คุณครู yasothara อบรมหัวข้อเราไปเมื่อตะกี้นี้เป็นเรื่องอะไรคะ เป็นเรื่องของอะไรคะ เป็นเรื่องของอะไรคะ พูดดังๆเรื่องของอะไรคะ ถ้าเราเป็นเด็กดีต้องมีความกตัญ อ่าถ้าเราเป็นเด็กดีต้องมีความกตัญญูเดี๋ยวถ้าเราเป็นลูกอกตัญญูจะเป็นแบบไหนคะไม่เชื่อฟังพ่อแม่ลบหลู่ด่าทอพ่อแม่นะคะทำให้ท่านเจ็บใจและตลอดจนถึงทำให้ท่านน้ำตาเล็ดอันนี้เป็นลูกอกตัญญูอย่าทำลายน้ำใจพ่อแม่ของเราเพราะไม่มีใครหวังดีเกินไปกว่าพ่อแม่ของเรานะคะท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะขอบคุณคุณครู yasothara ดังๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะสามสองหนึ่ง อ่าจบการบรรยายนะคะท้ายที่สุดนี้นะคะก็ขอมอบนักเรียนนี้ให้กับคุณครูนะคะเพื่อที่จะดำเนินงานปิดโครงการเป็นลำดับต่อไปค่ะ อ่าปรบมือดังๆ
สะอาด สะอาด สว่าง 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 สงบ ครับลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญเจริญพรคุณครูหัวหน้าโครงการนะครับได้ มาดำเนินพิธีในการช่วงท้ายของกิจกรรมก็คือการปิด นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ อ่า
ทดสอบ อ่านักเรียนนิ่งค่ะ อ่า วันนี้นะคะนักเรียนได้รับความรู้นะคะจากพระอาจารย์มากมายเลย